เนื่องจากเราไม่มีที่ขับรถที่กลับรถมานานนะครับผมกฤษฎากู๊ดคาร์ คันแรกของเต็นท์เลยครับผม WRV ไม่แค่20,000 กว่าเข้ามาใหม่ๆเลยครับผมนะ นี่ได้พวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะขวามือมี cruise control ด้วยนะครับผมแอร์เป็นดิจิตอลจอเป็น touch screen เกียร์ออโต้ครับผมนะกล้องมองหลังปรับได้ 3 มุมมอง คันแรกของเต็นท์นะผมยังตื่นเต้นเลยนะ เพราะว่าแม่งสวยเว้ย แล้วรูปทรงแม่งเท่เป็น SUV ไซส์เล็กที่สุดตั้งแต่ที่ Honda เคยทำมาแล้วเขาเรียกว่าไซส์ compact นะครับผมนี่ก็มี power outlet นะ USB 2 รูที่วางแก้ว 2 อันไม่ใหญ่ไม่เล็กใช้เรียกว่ากำลังพอเหมาะพอดีเลยนะครับผมนะส่วนนี่ดูคอนโซลหน้าเป็นแอร์แบ็กตัดลงมาก็จะเป็นคาดลายหนังนะตัดใต้น้ำเงินแล้วก็ตัดด้วย black gloss หู detail เขามาเต็มว่ะนี่ช่องกระเป๋าเก็บเอกสารนะแต่ลอง test ได้ดูหน่อยแล้วกันนะวนเดี๋ยววนในเต็นท์พาวนในเต็นท์ดูคันนี้เป็นเครื่อง1,500เบนซินนะครับลูกค้าเจ้าของมือเดียวปีใหม่ๆเลยตอนนี้เต็นท์เราก็สามารถขับรถวน test ได้แล้วนะครับผมนะก็ยินดีกับเราด้วย เนื่องจากเราไม่มีที่ขับรถที่กลับรถมานานนะครับผมแต่ก็นะก็ยังเหลืออีกเยอะอะว่างั้นเถอะนะใครที่ตามหารถอยู่เนี่ยมันจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถ SUV MPV มีทุกประเภทมีทุก segment เลยครับผมนะที่นี่ดรีมคาร์ by กฤษฎากู๊ดคาร์เอ้ยไม่ใช่โทษทีเมงกะลาบา เตาะวลนิดจิตแจ่มใสครับทุกคน เป็นไงเฮ้ยสวยสวยช่วงล่างดีกว่าตูน <laughs> อยากได้เองเลยแบบว่าเอ้ยโอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเขาหาว่าเพิ่มไหมเขาเพราะไม่แม่ง20,000 กว่าโลเองนะครับลูกค้านะข้างหน้าก็ประมาณนี้ detail ไปหมดแล้วเนาะเบาะเป็นเบาะหนังคู่หน้านะเป็นทรง bucket seat นะครับผมนะเดี๋ยวผมปรับไปดูแป๊บนึงเป็นทรง bucket seat นึกออกใช่ไหมอบลูกชิ้นแล้วเบาะหนังตัดผ้าตรงนี้ทำไมถึงมีตัดผ้าตรงนี้เพราะว่าเวลาเรานั่งไกลๆอ่ะมันจะมีเกิดอาการแบบนึกออกกดทับมันจะได้ไม่อับนะนึกออกใช่ไหมแล้วดีไซน์เขาแม่งมาสปอร์ตมาเดินตะเข็บน้ำเงินความสวย10 เต็ม 10อะว่างั้นเถอะอันนี้กล้าพูดได้เต็มปากเลยสวยจริงนะครับผมนะข้างหน้าก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันหน่อยว่านั่งสบายหรือเปล่าในส่วนของเบาะหลังนะครับผมนะผมสูง1.73 เมตรหนัก 70 เรียบร้อยครับผมอ้วน ไม่ว่าจะเป็น legroom นะครับผมนะหรือ headroom หรือเหลือนั่งสบายเห็นไหมนั่งหัวไม่ติดนะครับผมแล้วเดินทางไกลเนี่ยไม่ต้องกลัวเมารถนะลูกค้าวิสัยทัศน์ดีมากเพราะว่ากระจกเขาให้มาบานใหญ่เลยนะครับผมนะแล้วก็มีที่พยุงอาม่าอาม่าชอบนั่งอย่างเงี้ย บอกเลยว่า <laughs> วิสัยทัศน์ดีเฮ้ยชอบนะมันไม่ใหญ่ไม่เล็กเว้ยคือแบบมันนั่งสบายแล้วข้างหลังถามว่าพวกติดโทรศัพท์ทำไงนี่มีที่ชาร์จแบตให้เลือกเป็นตัว power outlet ให้1รูนะครับผมนะส่วนแก้วน้ำวางที่ไหนเหรอแผงประตูลูกค้านะทั้งซ้าย1รูขวา1รูมีครบเลยครับผมนะและเครื่องเสียงเขาวางตำแหน่งดีมากอยู่ตรงช่วงนี้นะเวลาเปิดเพลงก็จะได้ยินไปทั้งคันเลยข้างหลังก็มี car seat หรือว่า ISOFIX นั่นเองก็คือที่ติดเบาะเด็กทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับผมนะสวยว่ะแม่งประทับใจมากคันนี้นะใครหารถครอบครัวไปใช้ที่คันที่แม่งไม่ใหญ่จนเกินไปไซส์กำลังพอดีคันนี้ตอบโจทย์นะและเครื่อง1,500เบนซินบอกเลยไม่อืดด้วยนะหลังก็มาเซ็นเซอร์2จุดแล้วตรงกล้องมองหลังก็อยู่ตรงนี้นะจ๊ะลองเปิดให้ดูซิข้างหลังจุของได้เยอะนะลูกค้ากระเป๋าเดินทาง 60 ลิตรอะวางซ้อนกันได้ประมาณ2ใบเลยนะครับผมนะแล้วก็ถาดรองตรงรุ่นเลยเห็นไหม WRV นะครับผมแล้วก็แม่แรงยางอะไรครบๆเลยยางยังไม่เคยลงถนนเลยนะครับยังใหม่ๆอยู่เลยนะเบาะนี่พับได้นะลูกค้าเผื่อใครพับไม่เป็นนี่ดึงสลักขึ้นไปแล้วพับดันได้เลย40 60 60 40 ก็ว่ากันไปนะจ๊ะสวยๆเลยนะแต่คันนี้สวยไม่สวยลูกค้าขอนิดนึงน็อตไม่เคยขยับสักจุดนะเห็นไหมเดินไล่ตามนี้เลยนะไล่ลงมาปุ๊บตะคงตะเข็บงูเห็นไหมเดิมๆเลยนะครับลูกค้า ไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำครับ confirm เลยสำหรับคันนี้นะ Honda WR-V นะครับผมนะปีใหม่ๆสภาพสวยๆคันนี้นะใครสนใจต้องการดูคันจริงก็เข้ามาได้เลยนะครับที่ดรีมคาร์นะครับผมนะยินดีต้อนรับเลยนะจอดรอให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะย้ำนะว่าไมล์แค่ 20,000 โลและมีคันเดียวเท่านั้นคันแรกของเต็นท์สนใจก็เข้ามาดูแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ